ว่าเหมียวเป็นเหี้ยเหรอวะ กดลองกดกล้องลงอีกได้ปะ จัดปะ นี่หรอ นี่หรอมันเหมือนมันเหมือนไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยวะ น้องโชกุนน้ำซับสิทธิ์นะครับลงมาเพราะความหล่ออยู่ต่อเพราะความแปลกแล้วก็ยังขอ refund ได้เป็น ทำดีอะทำต่อไปสิ่งร้านทำดีแล้วอะทำต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่ดีเดี๋ยวคงมีคนไปบอกเองแหละ มาดึกกันอีกแล้วเพิ่งไปกินเนี่ยมาครับไปกินร้านหมูกระทะมา ดีทุกอย่างอยู่เป็นหมู
วันนี้เก็บสักเอทได้ไหม
พี่มีคนถามว่าพี่กับผมใครแม่นกว่า
อะไรแท็กใจหลอกแท็กจอหลอกแท็กใจโอ้โหกูสิ
นั่นแหละครับ
ที่ผ่านมา อดีตเราก็เลยเปลี่ยนเธอหลอกชาตินี้ที่รักเราคงรักกันไม่ได้ มนุษย์กับแวมไพร์อยู่กันไม่ได้มันแหกกฎฟ้าถึงฟ้าจะไปให้เราอยู่ด้วยกันแต่ฟ้าก็ห้ามเรารักกันไม่ได้อ่านอ่านบทอ่านหน้าลืมหลังอ่านหลังนึกหน้าเขาไปดิ เราก็ไม่ได้อยากจะปฏิเสธเธอหรอกแต่ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้มนุษย์กับแวมไพร์อยู่ด้วยกันไม่ได้มันแหกกฎฟ้าถึงฟ้าจะไม่ให้เราอยู่ด้วยกันแต่ฟ้าก็ห้ามเรารักกันไม่ได้เอาเป็นว่าอธิษฐานเอาเดอร์มันคงจะมีสักชาติที่เราเฮาได้อยู่นะ นำกัน เชื่ออะไรวะ อ๋อซื้อแล้วครับคุณน้องเจนเอ้ยคุณเจนครับผมคุณเจนซับเจ็ดนะครับคุณเจนซับเจ็ดเนี่ยครับ เดี๋ยวดีครับผมดีครับให้ให้ฮัลโหลโอ้ย
One window one guard sorry
โอ้ sorry one glass and one window เอ้ยมันดูเดจาวูมันไม่รู้ครับผมคุณเจซับเจ็ดนะครับคุณเจซับเจ็ดเนี่ยครับ เดี๋ยวดีครับผมดีครับให้ให้ฮัลโหลโอ้ย
One window one guard
One glass
Stop trolling man stop trolling
สวัสดีครับผมมีน้าหอยสัง
One enemy remaining.
รอเล่นไม่รอไม่รอแล้วขอโทษขอโทษไม่รอขอโทษขอโทษ
I take this sub.
ร้านราเมงที่ไปกินวันคือร้านอะไรพี่ชื่อร้านว่าไอพี่พี่จดไว้พี่จดไว้เห็นว่ามีน้องถามมาเยอะเลยพี่ไม่ได้ตอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปตอบเซนไดมกกุริครับร้านขายราเมงอร่อยทุกอย่างอยู่ราเมงเฮ้ยเฮ้ยตอนแรกครับโอ้ยราเมงอร่อยราเมงอร่อยอร่อยเลยแบบว่ามีให้เลือกเยอะเลย ราคาเท่าไหร่หรอ มันอยู่ที่ใจอ่ะไม่มีถ้าถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพง
รักเธอไปแล้วฉัน
กูด่าไอ้เจสทีมนู้นเอ้ยคนไทยด้วยเออกูด่าเจสทีมนี้แหละเอ้ยเอ้ยซีซีซี
Flash.
โอ้ยมันซิกตี้ซิกโอ้ยกูไปด่าเขาอีก ไม่มีทางนี้ได้เลยเสียงเสียงไม่ไหวเสียงไม่ไหว อู้ nice nice two v two
Nice. Bomb drop, bomb.
ตรงไหนร้านอยู่ตรงข้างฟุตบาทครับร้านอยู่ข้างถนนเลยครับร้านอยู่ข้างถนนเลย
ไอ้ตายกู
นี่ครับตอบ
สวัสดีครับผมเจ้าของร้านเซนดอเดี๋ยวให้ทีมทนายติดต่อไปนะครับอย่าประมาทร้านผมคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
กูชอบอ่ะเฮียคำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
ปะปะดาดาดาปะ
เออบอกทีมทนาย พักก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็นชื่อแต่ชื่อเล่นพี่จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่พี่นึกไม่ค่อยออก
Bro, fuck one.
โอ้โหโอ้ยไม่ทีม
One more A long.
One enemy remaining.
A long. He's getting my vandal.
Long last.
เพ play safe play safe play safe Jett play safe
A long, man. I think he get my vandal.
อ่า spike here นะมันนัดไปเอ็กตี้มันนัดเอ็กตี้โอ้ย
Why you trolling วะ
You โท
No is you man.
Shut the f up.
You shut up.
อ่าคำมวยไทยพิษมี
โอเคมา
บุตาอินาโมกาโกโบโบ
Shut up man. You trolling man.
เราจะส่งบ่ายสามที่บ้านคุณฟอนนะอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องส่งทนายหรอกครับเดี๋ยวข้ามบ้านหน้าเรียกตำรวจมาแล้วดังขนาดนี้
Running short.
ไม่มาก็แปลกแล้ว ยูโท shut the f up อ่าอย่าบอกว่าเธอเสียใจโอ้ยเสียงหลงเลยเฮียก็ว่าไม่เป็นตักรองไม่ได้คนที่เสียใจวันนี้ไม่ใช่มึงหรอกกูเนี่ยเสียใจไอ้สัตว์แทนตันเหรอ <laughs> อย่าเสียเวลาภูไฟแทนตันตันไหนไอ้ชิตันไปเลยเออตันไหนเนี่ยโอ้มึงจะร้องเพลงมึงก็ร้องให้ถูกหน่อยวะหมีไอ้เหี้ยอย่าเสียเวลาฟูมไฟแทนตันคุยคุยเอ้ยตั้งแต่ฉบับปรับปรุงไอ้เหี้ยไปปรับปรุงเนื้อเพลงให้เขาด้วยสบายจังเนาะสวัสดีครับผมพี่บอสชอบ เจ เอ็ม รอบที่สามร้อยสามพี่ไม่ค่อยชอบคนไม่ฉลาดเท่าไหร่
Uh, go A, go A, go A.
โอ้ยคำดาวคิวจอยยูซาวซิมฮอตเฮด
คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นฉันอย่าเสียเวลาฟูมไฟแทนแทนตัน
อย่างน้อยถ้ามึงจะร้องมึงร้องในปาร์ตี้ก็ได้อย่าไปร้องในเกมเดี๋ยวเขาด่าพ่อมึงไอ้เหี้ยไปร้องในเกม
มันอยู่มันอยู่ไกลอ่ะพี่
มึงได้เสียงเสียงคิวจอยเมื่อกี้ไหมเนี่ยไอสัตว์เสียงมัน boxing แล้วนะเมื่อกี้
โอเคมามามาตั้งใจละ
โอ้โห
ตั้งใจร้องละอย่าบอกว่าเธอเสียมีคนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นมี
กูนึกว่าจะคิดได้
จากจากจากตรงนี้อีกไกลนะพี่พี่รู้ปะที่ที่ต้องฝันแล้วก็อีกไกลอะ
อะไร
แล้วก็ต้องคว้ามันด้วยอย่าจมอยู่กับฉันเลยนะจากตรงนี้ไม่มีฉัน
ฮ่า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 ว้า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 ไหวไหมเยอะยะ
มัน
เออเอาหมีไม่ต้องพี่ไม่ไม่รู้ใครไหวไหมนะใครไหวไปก่อนเลยพี่ไม่ไหวตอนนี้
โอ้ได้ได้โอ้ชิ
ไอช็อต
Gotcha.
โอ้ย default โอ้โห ทีมกูมีเมาส์เปล่าวะโดยเฉพาะไอ้เฮียเจ็ตอะ คิดถึงไอ้หมีตอนที่เพิ่งเข้าทีมมาตอนแรกไอ้หมีตอนแรกเข้าทีมมาพูดน้อยยิงเยอะเดี๋ยวนี้พูดพูดอย่างเดียวไม่ยิงเลยสัตว์ อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้องเป็นกู
Two inside B.
Omen here Omen here
Forty.
โอ้ย Omen low อ่ะกระสุนไปไหนหมด
พี่หมูกระ
เสียมันได้ปะมันต้องการหนึ่ง gift sub ครับคุณร้อย bit ครับผมไอ้เมื่อกี้ได้ไหมไอ้กี้เมื่อกี้ได้ไหมไอ้เหี้ยเออเออไอ้เหี้ยหมีมันกินเหี้ยอะไรเข้าไปวะ
หมีหุบปากหน่อยลูกคนจะหลับจะนอนไม่หยุดเดี๋ยวกูต่อยจากป้าข้างแคมป์
เฮ้ยหมีป้าไอ้หมีป้าข้างแคมป์มาบอกว่าให้หุบปากหน่อยเดี๋ยวกูเดี๋ยวต่อยหน้าให้หรอก
เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นผม
เขาบิดมาเขาบิดมาเมื่อกี้เขาบอกให้หุบปาก
In in in.
ไม่งั้นปากมึงได้หุบด้วยหมัด ชาติที่อยากใช้ไม่ได้ใช้เอาหมดทีมไอ้เหี้ย What
Last player standing.
Yeah what
ดีไม่พอที่เธอพาเธอไป
ไอโกเอ
ตรงนั้น ฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมา อย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ผมตั้งใจเล่นแล้วพี่ ผมมามามาผมผมแก้แก้ตัวแล้ว
โอเคกูด้วยจะตั้งใจร้อง
พี่ให้ผมแก้ตัวแล้ว
กูเล่นเองออฟไปไอ้เหี้ย ยังคงรักเธออยู่ยังคิดถึงอยู่ No
โอเค I'm sorry
Oh you already told bitch เว้ย
ยังมองหาเธออยู่
เฮ้ยกดร้องในในนี้ไอ้เหี้ยอย่าไปร้องให้พวกมันฟังไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็แบนหรอกกูไอ้ทุกคนกูลุกมาตบเออ
เฮ้ยพี่
ไอ้ทีมไอ้ทีมหนีขึ้นไปนอนแล้วไอ้ทีมลุกขึ้นไปนอน
หรือว่า มันคือทางของผม
ทางของมึงคือเงียบแล้วยิง ตายอย่างวะดูให้กูหน่อย
Hello, motherfucker.
เออตายแล้วล่ะ Window
Remaining.
Nice guy
Let me say it long.
Spike down.
What the fuck?
Last two C.
In front of you.
Right side.
โอ้ย nice เวนเคลียร์ sorry nice เอ้า เอลองนะนายช็อตโอ้ย nice ว่าใครเขาอันตีเขายิงเขาได้สัก
One enemy remaining.
ไล่ครับ
City, I think.
Stim
Shock dart.
Nice one.
ทำทำไมวะเนี่ยกู
Nice.
Nice บีเบ้ก็ฝากเชียร์ xerxia นะครับวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะครับผม สิบเจ็ด กับ ยี่สิบหรอ น่าจะเป็นโอนิกสิบเจ็ด กับ ยี่สิบ xerxia ได้ สิบเจ็ด สิบแปด เอาละครับผมขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคนคุณนะครับออกมาข้างนอกเราโควิดนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายคุณนะครับสวัสดีครับ